สวัสดีครับนักเรียนทุกคนและก็ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ครูจะมาแนะนำอุปกรณ์วาดเขียนพื้นฐานสำหรับมือใหม่ อันแรกเลยก็คือดินสอ ดินสอก็จะมีทั้งแบบดินสอกด ดินสอแท่งที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับ เช่นดินสอ 2B 4B 6B 8B 9B 12B หรือว่า EE นี้ได้หมดนะครับ จะเลือกแบบไหนก็ได้ ดินสอกลุ่มนี้เขาเรียกว่าดินสอกราไฟต์ นอกจากดินสอกดแล้วก็ดินสอธรรมดาทั่วไปแล้ว เรายังสามารถใช้ดินสอสีหรือว่าสีไม้ในการวาดรูปได้ด้วยนะครับ ก็จะมีดินสออีกชนิดหนึ่ง เรียกว่าดินสอถ่านหรือว่า charcoal charcoal มีทั้งชนิดแบบที่เป็นแท่งดินสอ และก็แบบแท่งกลม แท่งเหลี่ยม ชนิดที่ความเข้มน้อยจะเขียนว่า hard ความเข้มปานกลางเขียนว่า medium และถ้าความเข้มมากจะเขียนว่า soft ต่อไปกระดาษสำหรับวาดรูป กระดาษสำหรับวาดรูปเนี่ยครูแนะนำว่าให้ใช้กระดาษชนิดผิวเรียบจะดีกว่านะครับ เพราะว่ากระดาษชนิดผิวเรียบจะเกลี่ยได้ง่ายทำให้กลมกลืนได้เนียนดีกว่ากระดาษผิวหยาบ สำหรับเด็กเล็กก็แนะนำให้ใช้ขนาด A4 ไม่ต้องใหญ่มาก แต่เมื่อคล่องแล้วก็อยากเขียนใหญ่ก็พัฒนาขึ้นมาเป็นขนาด A3 A2 แล้วก็ A1 ตามลำดับ อุปกรณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือยางลบ ยางลบดินสอครูแนะนำให้ใช้ยางลบสำหรับลบสีไม้หรือว่าดินสอสี เพราะเราจะสามารถลบดินสอได้ง่ายกว่ายางลบธรรมดาทั่วไป ทีนี้ถ้าต้องการลบเก็บรายละเอียดมาก ก็อยากแนะนำให้ซื้อยางลบแบบปากกาเพิ่มขึ้น ให้เลือกยางลบแบบปากกาที่มีไส้ยางลบเล็กๆหน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้เก็บรายละเอียดมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาเราแต่งเส้นผมหรือเส้นขน อุปกรณ์วาดเขียนอีกชนิดหนึ่งก็คือกบเหลาดินสอ สำหรับเด็กเล็กแนะนำให้ใช้กบเหลาดินสอแบบมือหมุน หรือว่ากบเหลาดินสอที่เป็น2ช่อง 2ช่องนี้มันมีข้อดีอยู่2แบบก็คือ ช่องหนึ่งจะเป็นใบมีดที่ยาว เราจะเหลาดินสอและไส้ดินสอให้ได้ยาวขึ้น ส่วนใบมีดอีกอันหนึ่งจะสั้นกว่า ใบมีดสั้นนี่จะใช้สำหรับเหลาดินสอให้แหลมคม แต่ไส้ก็จะสั้นลง ก็สะดวกสบายในการพกพาใช้ง่าย เหมาะกับสำหรับเด็ก สำหรับเด็กโตสามารถใช้มีดเหลาดินสอได้ หรือว่าคัตเตอร์ได้นะครับ เพราะว่าคัตเตอร์จะสามารถตัดกระดาษได้ด้วย เหลาดินสอได้ด้วย อุปกรณ์วาดรูปอีกอย่างหนึ่งก็คือกระดานรองเขียน ใช้สำหรับรองกระดาษที่เราจะใช้วาดรูป ที่มีอยู่ทั่วไปก็จะมีขนาด A1 แล้วก็ A2 รวมถึงขนาด A4 สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ยึดกระดาษติดกับกระดานรองเขียนก็คือคลิปหนีบกระดาษ ถ้าเราไม่ใช้คลิปหนีบกระดาษ เราสามารถใช้กระดาษกาว หรือว่าดิโต้เทปแทนคลิปหนีบกระดาษได้นะครับ อุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งในการวาดรูปก็คือที่เกลี่ยดินสอ สำหรับครูจะใช้แปรงแต่งหน้าที่สำหรับไว้แต่งเปลือกตา เป็นแปรงที่ขนาดไม่เล็กเกินไปและก็ไม่ใหญ่เกินไป มาเกลี่ยดินสอได้ง่ายขึ้น ราคาไม่แพง หาซื้อได้ง่ายตามร้านเซเว่นหรือไม่ก็ร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปนะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็คือขาตั้งวาดรูป ประโยชน์ของขาตั้งวาดรูปก็คือ ช่วยให้เราปรับองศาได้ แล้วก็วางปรับขนาดความสูงต่ำของกระดานวาดรูปของเราได้ตามระดับที่เราต้องการ เป็นอย่างไรบ้างครับ คลิปนี้พอจะเข้าใจเรื่องอุปกรณ์ในการวาดเขียนบ้างหรือยัง แล้วก็จะสามารถเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับตัวเองได้ไหม คลิปต่อไปครูจะมาแนะนำวิธีการจับดินสอเวลาวาดรูปนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ